สวัสดีครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับกดคลิกความซ้ายนี่ครับตัวนี้เลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับกดคลิกความซ้ายไง นี่ครับกดคลิกความซ้ายตัวนี้เลยพี่น้องนี่ครับเนี่ย งานสวยๆจากช่างกีดครับพี่น้องชุดนี้นี่ครับชุดนี้ชุดแบบนี้เลยพี่น้องนี่ นี่ครับชุดแบบนี้เลยพี่น้องนี่ นี่ครับชุดแบบนี้ ชุดหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้องมีเก็บปลายทางนะพี่น้องเด้อ สามร้อยห้าสิบบาทมีเก็บปลายทางนะครับ อ่านี่ครับ มีเก็บปลายทางนะครับชุดละสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็บักวินนะครับบักวินกระดูกงามๆเลยพี่น้องงานกึ่งจากช่างจีดนะพี่น้องนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนี่ครับ เป็นงานกระดูกแท้ๆนะครับพี่น้องแท้ๆเลยกึ่ง ใช้เครื่องกึ่งนะครับลวดลายมีครับนี่ครับคู่ละร้อยห้าสิบบาท สั่งในพี่น้องเอาไปใส่อ่าสนสะพายงัวควายนะพี่น้องนี่ครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็บักคลิกนะครับคลิกกระดูกกันละ ผู้ใดสนใจก็ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าโทรมาได้เลยพี่น้องมีเก็บเงินปลายทางพร้อมหรือจะโอนก็ได้โอเคครับผมขอบคุณครับ อ่ามาเบิ่งบรรยากาศฟาร์มงัวพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งราคาฟาร์มงัวของ สัปดาห์นี้ว่าสิเป็นจังได มาเบิ่งพี่น้องราคางัวสิขยับขึ้นขยับลงส่ำใดหรือส่ำเก่าแต่มาเบิ่งกัน ฟาร์มงัว แต่ประจำวันที่สิบแปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมื้อนี้บรรยากาศฝนตกเปียกจื้นเบิดพี่น้องผู้ใดเข้ามาตลาดก็อย่าลืมนะครับรองเท้าบูทมานำ มันจังสิย่างง่าย อันน้ำมันบ่มีเกิดรองเท้าบูทมันย่างยากแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมไปเบิ่งนำกันผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับมาคลิกความซ้ายผู้วิ่งกระดูกงามๆหรือกดแชร์ กดคอมเมนต์ในช่องได้เพื่อจะเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปโอเคครับผมไปเบิ่งนำกันว่าจะมีแบบใดแน่มื้อนี้ไป ไป มาให้พอรัดแล้วพอรัดมีหลายประเด็นมื้อนี้
ผมหลายอยู่ครับรถหกล้อหนึงคนละ
อ่านี่ครับพี่น้องเสื้อจังสีก็มีเด้อพี่น้อง นี่ จังสีก็มี
เบียร์นี่เบียร์มันจะกิน เบียร์มาอยู่ จัดยังยังดูดิ
พี่น้องนี่ พี่น้องบรรยากาศ อ่ะที่พอรัดมื้อนี้
ก็มีสินค้าราคาประหยัดมาล่ะมื้อนี้
ไป นำเลย
เริ่มต้นกล่องนี่ครับ
เริ่ม กองนี้ โคมละ
โฟมละสามห้าร้อย
โคมละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทแม่ลูก ลูกผู้ อันนี้ลูกแม่ลูกตัวน้อยอันนี้ลูกตัวใหญ่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะพี่น้องเด้อนี่ของอีพอรัดละ
ครับคมสามห้าร้อยนะครับเด้อ
ชุดแรก อ่าชุดแรก
แต่
ตัวนี้
มาคมนี่ยังได้สี่หมื่นสามครับ
ตัวนี้ง่วงงาม ง่วงงามนะสี่หมื่นสามลูกตัวแม่พร้อม นี่ ลูกตัวแม่พร้อมอันนี้สี่หมื่นสาม
อันนี้สองหมื่นสองครับ
อันนี้สองหมื่นสองลูกตัวเมีย นี่ลูกคนลูกตัวน้อยนี่พี่น้องนี่ สองหมื่นสองพันบาทนี่
ลูกนี่ครับว่าเป็น งามหลายจนว่าคนผู้ให้บ่ขายให้แล้วนะครับ
ตัวนี้ลูกงาม
ลูกงาม
ให้แม่ให้ลูกเก่งนี่พี่น้องคนนี่นี่ลูกคน
อยากได้ซื้อสามหมื่นสามนะครับ
นี่สามสิบสามห้องก็ซื้อแต่ลูกงามๆพี่น้อง นี่ลูกคน
สำหรับลูกฝาแฝดนี่ครับ
อันลูกแฝด
ยังได้สองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นเอ็ด แม่เดียวลูกสองนี่พี่น้อง
ลูกสองครับคือ
มันลูก
ลูกสองในสามครับ
มันเป็นลูกแฝดเด้อพี่น้องเด้อ
แฝดครับ
นี่ นี่
สองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นเอ็ดนี่โคมนี่พี่น้อง
ลูกแม่เป็นลูกผู้ตัวหนึ่งครับ
อ่า
สำหรับโคมนี่ เก้าเอ็ดครับ
นี่วะ อันนี้เศร้าเอ็ดนี่แม่เพิ่น
ท้องหกเดือนแล้วครับ
นี่ลูกเพิ่น
แมน
ท้องพร้อมครับ
พ่อนิสัยดีนาเลี้ยงครับสำหรับโคมนี่เศร้าหกครับ
อันนี้เศร้าหกนี่แดงๆเลยนี่นี่ครับชุด
ลูกตัวเมียครับ
นี่ลูกตัวเมียนี่ชุดนี้ สองหมื่นหกชุดนี้
ตัวนี้มือเดียดครับ
หมื่นเอ็ด
ตัวนี้มือ
หมื่นเอ็ด
บลู ตัวนี้
เท่าไหร่นะพ่อ
ตัวนี้หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยอันนี้หมื่นเอ็ดอันนี้หมื่นหกพันนะพี่น้องเด้อนี่ หมื่นเอ็ด อันนี้หมื่นสามพันห้าร้อยบาทนี่
ครับผม
นี่
นี่ก็เป็นตะเลียงครับ
อืม
ทำงานทั้งหมดเลย
เบิดแล้วเนาะของอีพอรัด
ครับครับมือเหนียวมาก
อ่ะขอเบอร์นะบัดนี้
ขายแน่แล้วครับ เบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้าครับ
แปดสองเจ็ดห้า
ครับเปิดเบิ้งในเพจเลยนะครับเด้อ
อีพอรัดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับเพจเรื่องซับป้ามครับ
ครับเนี่ยผู้ใดสนใจก็โทรหาเราได้ตลอดเวลาพี่น้องนี่ครับของอีพอเรามีให้เลี้ยงหลายหลากหลายพี่น้อง
ครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
ไปเฮา ลุย
งานครับ
เท่าไหร่
เก้าหาห้าร้อยครับ
นี่เศร้าหาหาร้อยของน้องชายผมพี่น้อง
เจ็ดเดือนกว่าแปดเดือน
เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดแปดเดือนนะครับ
อ่าประมาณนี้คมนี้
ผมมีที่หกห้าร้อยครับ
สิบหกห้าร้อย อย่างต่อ
ผมมีผมละสิบแปดห้าร้อยครับ
เช็คราคา สิบแปดห้าร้อยนี่พี่น้อง
เส้น
สิบแปดห้าร้อย
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันสิบแปดห้าร้อยกันพี่น้องแต่ละโคมลูกเงี้ยได้นี่ ลูกเงี้ยแล้ว
ทีนี้เราบ่ขาด
อ่า คมนี้เด้ เท่าไหร่
เก้าเจ็ดห้าร้อย
อันนี้เศร้าเจ็ดห้าร้อยลูกแม่หัวโล้นนี่พี่น้องนี่ เศร้าเจ็ดห้าร้อย คมนี้เศร้าหก
เก้าเก้าครับเก้าเก้า
เศร้าเก้าบ่ มึงลูกงามงามพี่น้องพุ่นหนังหนาสาใหญ่เลย หนังปึ๊กเลยพี่น้องพุ่นลูกพุ่น อันนี้เศร้าเก้าเนาะ
ผมมีเก้าหกห้าร้อย
ผมมีเศร้าหกห้าร้อย ลูกแม่กัน พี่น้อง นี่ ลูกแม่เหมือนกัน
หนาเลย
เบิดแล้วเนาะ ตัวไทยนี่
สองครับ
หมื่นสอง หมื่นสอง มูนี่เด้
ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ด
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าสักหน่อย
สิบสองเก้าร้อย
สิบสองเก้าร้อย
สิบเอ็ดเก้าร้อย
สิบเอ็ดเก้าร้อย มาเบอร์มาบัดนี้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้า
เพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์ม ตัวหาได้พี่น้องมากแบบใด บ้านเขาอยู่ไสเกาะ
ตัวทางเขาเขียนหลวงครับ
โอเคทางเข้าเครื่องห้วยหลวงพี่น้องเด้อ
อุดรอำเภอเมืองครับ
ทางเข้าเขื่อนห้วยหลวง ตัวหาน้องเราได้เพชรเจริญฟาร์มไปย่างตัว อ่ะมาเบิ่งของพี่แล้วอีก เจ้าหนึ่งพี่น้องเจ้านี่กับเจ้าใหญ่ มาลุยเลย
จ้าเริ่มที่กำพร้ากำพร้อยให้เลยค่ะ
กำมากำพ้อยนี่
ตกน้ำเลี้ยงในจักหน่อย
ตัวเท่าไหร่
อยากได้หาพันเก่า
ตัวละห้าพันเก้ามีจักตัว
จ้า ห้าพันเก้ามีสองตัว
ตัวนี้ก็ตัวนี้เนาะ
แม่นจ้า
สองตัวนี้
จ้า
ตัวนี้ก็ตัวนี้ด้วยพี่น้องนี่ห้าพันเก้านี่สองตัวนี้เอาตัวนั้นดิ
ตัวนี้เอาเก้าพันห้าได้ไหมคะ
ตัวละเก้าพันห้าสองตัวนี่เด้อ
จ้า หันใส่หนึ่ง
อันนี้ตัวแม่อันนั้นตัวผู้
แม่นค่ะพี่
ครับ
เอาลูกมาแล้วเร็ว
อันนี้ก็ตัวผู้
คุณแม่ค่ะ
ตัวแม่บ่
จ้า
เท่าไรก่อนนี่
ตัวนี้เอาเจ็ดพันเก้า
อันนี้เจ็ดพันเก้าแดงแดง
เก้าพันห้า
อันนั้นเก้าพันห้าทัดกันไปนะพี่น้อง
แล้วก็เก้าพันห้าให้เลย
กันเก้าพันห้าได้ตัวนี้ตัวนั้นหันดากนี่เด้ อันนี้ก็เก้าพันห้า
ตัวผู้ตัวนี้หมื่นนิดๆอยู่
เดินเท่าไร เออหมื่นหมื่นเท่าไร
คลิปตัวนี้เอาสิบสามห้าร้อยเด้อ
เออหมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสามห้าร้อยกันค่ะตัวนี้
ตัวพุ่นพร้อม
หนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัว
เออ หนึ่งสองสามสี่หมื่นสามห้าร้อยเด้อพี่น้องได้ชุดนี้ ชุดคุ้นนี่พี่น้องนี่หมื่นสามห้าร้อย
แม่นั่งยังไง
งามๆนี่
อยากได้สิบเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าได้พี่น้องแต่
จ้า
สูงมาคักได้พี่น้อง นี่งามๆเลย นี่บริหารเลี้ยงงัวใหม่กับไปตามไปล่องมึงเยอะพี่น้องนี่หมื่นเก้าห้าร้อยนี่ตัวนี้ อ่ะ ไหนพูดว่า
หันแม่โบเท่า
เท่าไรนะ
ร้อยสิบสามเก้าร้อย
สิบสามเก้าร้อยยืนผู้เดียวโคโลเลยพี่น้อง
ตัวนี้ก็พันหาพี่ตัวผู้
อันนี้ก็วันหาตัวผู้
ตัวโค้งดีๆค่ะนี่ก็เก้าพันห้าจ้ะมาลุ้นย่างดีค่ะ
ไปคูณเอา อันนี้ อันนี้ก็วันหาอย่างดี
จ้า
อ่าเบอร์เรา
หมดแล้วค่ะ
ขอเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่จ้ะ
หกสี่ห้าสี่
หอยตีบันบางหยาคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ
ครับหอยตีเด้อพี่น้องเด้อมาก็โทรหาเพิ่น คุยกับเพิ่นได้มีทุก อยากได้แบบใดก็ได้พี่น้อง
เนื้อก็มีคุ้นก็ได้ค่ะ
โอเคครับผม
จ้า
ครับ อ่ะ ต่อ ทางนี้ก็งามอยู่เด้อพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็งามอยู่พี่น้อง นี่ นี่ตัวผู้ตัวอย่างก็งามอยู่มาเรียกมึงเอาพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเรียกมึงเอาพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะพี่น้องนี่ทุกๆไส้ทุกๆขนาดให้เฮาเบิ่งนี่หัวละโลดสิก็มี ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอาพี่น้องงามๆสิก็มี นี่ จังซี่ เจ้าบาทละพอคมนี่งามนี่
เอ่อเจ้าของคนอยู่บ่รู้เป็นเจ้าของ
บ่เพิ่นห้องไว้เจ้าบาท โอ้สี่หมื่นสองนี่เพิ่นห้องเจ้าของมันบ่อยู่ดอกแต่เพิ่นห้องไว้สี่สองนี่พี่น้อง นี่ลูกแม่เด้งามงาม นี่ สี่หมื่นสองนี่พี่น้องนี่ นี่งามๆเลยพี่น้อง งามเลยพุ่นน่ะถ่ายเพิ่นก็ได้บ่ใหญ่เลยโครงสร้าง ไปย่างต่อ ย่างมารอฟังทางนี้เวียดนามก็ซื้อเด้อพี่น้องฟังงัวก็ได้บ่บ่ซื้อเด้ งัวก็ซื้อกล้วยก็ซื้อเพิ่นซื้อเบิด มื้อนี้ โอ้อันนี้ตัวผู้
ของเอาวะ
ย่างต่อย่างต่อพี่น้องย่างต่อ
หาไม่เห็นหลังครับท่านบอกแล้วไหม
พี่น้อง ตัวจักบาทนะครับ ตัวจักบาทเนี่ย หาหมื่นหาท่านพี่น้องคุณน่ะ แม่ใหญ่แม่งามเพิ่น
ไปเอาสี่หมื่นเท่าไหร่ลูกพี่
ให้ย่างต่อ ผม ถ่ายเบิ่งเพิ่นต่อรองกันอยู่เพิ่น บ่สะดวกให้ข้อมูลพี่น้อง จังซี่ก็บ่แพงเนาะพี่น้องราคาเนื้อนี่หมื่นกว่าบาท นี่มาหามึงเอาพี่น้อง พี่น้อง นี่ ย่างต่อย่างต่อ พี่น้อง คนมาซื้องัวก็หลายอยู่เด้พี่น้อง คนมาซื้องัวก็หลายอยู่บรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือเทื่อมนี่ครับพี่น้องโซนทางนี้ก็มีคือกัน มาเลือกมึงเอาผู้ใดอยากมาเบิ่งเอางัวไปเลี้ยงช่วงนี้ ใครเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็มีให้เบิ่งอยู่ โอเคครับผมอ่ะก็มีคร่าวๆประมาณนี้แหละพี่น้องราคาเช็คให้เบิ่งแล้ว สองสามเจ้า นะครับ อ่ะโอเคครับผม ไป ย่างต่อพี่น้องมานี่ ส่วนงัวขุนงัวคอกเพิ่นก็ค้างไว้เอาก็มาเช็คราคากันได้พี่น้อง มีเบิดกี่ปอไผ่กลางนะครับราคามีเบิดพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาพูดพูดคุยกัน เพื่อได้เปิดการมองเห็นในการ อ่าลงคลิปลงหยังให้ช่องตระกูลกอพอเพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมจะสนับสนุนก็อย่าลืม ไปคลิกความซ้ายบนบินกระดูกงามๆเอาไปสนสะพายงัวควายไปใส่ข้อ ให้มันมีเสียงเวลางัวไปทางอื่นจะได้นำเสียงได้ว่างัวเจ้าของควายเจ้าของอยู่ไสเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้าโอเคครับผมมื้อนี้ก็ ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้า เอาสิมาทายข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนรับชมรับฟังเกษตรกรเอาไปเปรียบเทียบราคาโอเคครับผมไป